วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุสรณ์ ศรีนาราง สหกรณ์จังหวัดนครนายก พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก กระบวนการสหกรณ์ หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดนครนายก สมาชิกสหกรณ์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดนครนายก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธี ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น พิธีสงฆ์ พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เพื่อสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย โดยนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ประธานในพิธี พิธีมอบเครื่องผลิตออกซิเจนให้กับโรงพยาบาลองครักษ์ พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สหกรณ์ที่ได้รับการจัดระดับชั้นตามเกณฑ์การจัดระดับความเข้มแข็งสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบสาม สหกรณ์ และการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น การจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปี เนื่องจากเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจำรัส กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ที่ได้ทรงส่งเสริมให้ก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ ณ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก และทรงเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรก รับจดทะเบียนสหกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยได้สนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านทางสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดนครนายกด้วย